สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่อง Kowitchanel ก่อนไปรับชมรับฟังฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ คลิปนี้ช่อง Kowitchanel ก็จะมาพูดถึงรถไฟความเร็วสูงเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม รถไฟความเร็วสูง 3 ประเทศนะครับ ก็จะมีประเทศไทย ประเทศลาว ประเทศจีนนะครับท่านผู้ชม ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 23 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2565 นะครับท่านผู้ชม รถไฟความเร็วสูง ไทย ลาว จีน เป็นการร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลจีน ในการพัฒนาระบบการขนส่งระบบรางให้สามารถขนส่งสินค้าและผู้คนได้อย่างรวดเร็ว เส้นทางจะวิ่งจากกรุงเทพที่สถานีกลางบางซื่อไปที่ประเทศลาวและเข้าสู่ประเทศจีนนะครับ โดยเส้นทางในไทยจะมี 11 สถานี ผ่าน 8 จังหวัด ระยะทาง 606 กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชม รายละเอียดอื่นๆ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันในคลิปเลยครับผม ไปกันครับ เรามาพูดถึงรถไฟความเร็วสูงนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ในปีพ.ศ. 2022 หรือปีพ.ศ. 2565 นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นข่าวของรถไฟความเร็วสูงระหว่าง 3 ประเทศนะครับ ก็จะมีประเทศไทย ประเทศลาว ประเทศจีนนะครับท่านผู้ชม ก็ขอขอบคุณข่าวสารด้วยนะครับจากออนไลน์นะครับท่านผู้ชม รถไฟความเร็วสูงไทย ลาว จีน เป็นการร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลจีน ในการพัฒนาระบบการขนส่งระบบราง ให้สามารถขนส่งสินค้าและผู้คนได้อย่างรวดเร็วนะครับท่านผู้ชม เส้นทางจะวิ่งจากกรุงเทพที่สถานีกลางบางซื่อไปที่ประเทศลาวและเข้าสู่ประเทศจีน โดยเส้นทางในประเทศไทยจะมี 11 สถานี ผ่าน 8 จังหวัด ระยะทางทั้งหมด 600 กับอีก 6 กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชม การพัฒนาโครงการจะแบ่งการดูแลเป็นฝ่ายไทย จะดำเนินการก่อสร้างและออกค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างทั้งหมด เป็นเงินมูลค่า 405,700 ล้านบาทนะครับท่านผู้ชม ส่วนฝ่ายจีนจะเข้ามาดูแลในเรื่องของการออกแบบและวางระบบรางรถไฟความเร็วสูง รถไฟความเร็วสูงในไทยได้มีการเริ่มดำเนินการก่อสร้างไปแล้ว และคาดว่าจะแล้วเสร็จทั้งโครงการในปีพ.ศ. 2572 นะครับ อันนี้เป็นข่าวสารตั้งแต่ปี 2022 นะครับท่านผู้ชม โดยถ้าหากโครงการแล้วเสร็จ ไทยจะได้รับประโยชน์ในการส่งออกและนำเข้าสินค้าได้อย่างรวดเร็ว และการส่งเสริมการท่องเที่ยว และยังเป็นการกระจายการพัฒนาไปตามสถานีรถไฟความเร็วสูงอีกนะครับท่านผู้ชม ย่อหัวข้อที่1นะครับท่านผู้ชม รถไฟความเร็วสูงประเทศไทย ฟังดีๆนะครับท่านผู้ชม ในประเทศไทย รถไฟความเร็วสูงสายไทยจีนจะวิ่งจากสถานีกลางบางซื่อไปสถานีหนองคาย โดยจะถูกแบ่งเป็น2ช่วงตามการก่อสร้างนะครับท่านผู้ชม ช่วงที่1ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา เป็นช่วงการก่อสร้างในระยะที่1แบ่งเป็น6สถานี เชื่อมจากกรุงเทพไปนครราชสีมา โดยในปัจจุบันมีการเริ่มก่อสร้างไปแล้ว ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง 179,400 ล้านบาทนะครับ ระยะทางรวม 250 กิโลเมตร มีโครงสร้างเป็นทางยกระดับ ทางยกระดับก็คือจะเป็นสะพานสูงที่ผมพาท่านผู้ชมไปขับรถดูความคืบหน้านะครับท่านผู้ชม ก็มีระยะทางที่ 181.9 กิโลเมตร ระดับพื้นก็คือระดับใต้ระดับดินนะครับท่านผู้ชมจะเสมอในรางรถไฟที่วิ่งอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็มีระยะทาง 64 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็จะเป็นช่วงอุโมงค์ที่จะทำการเจาะ แล้วก็อยู่ในช่วงการเจาะนะครับ มีระยะทาง 6.4 กิโลเมตร วิ่งผ่านบางซื่อ ดอนเมือง อยุธยา ปากช่อง และนครราชสีมานะครับท่านผู้ชม ที่เป็นสถานีปลายทางในระยะที่1คาดว่าจะสามารถเปิดให้ได้ใช้บริการในปีพ.ศ. 2569 อันนี้ก็เป็นข่าวสารจากปีพ.ศ. 2565 นะครับ ก็เขาจะเปิดให้บริการในปี 69 นะครับ แต่ปัจจุบันก็อยู่ในช่วงดำเนินการก่อสร้างอยู่นะครับท่านผู้ชม นี่เอาข่าวสารของรถไฟไทยจีนลาวมาอ่านให้ท่านผู้ชมได้ฟังย้อนความกลับไปนะครับท่านผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นช่วงที่2นะครับ ช่วงที่2นครราชสีมาถึงหนองคาย เป็นช่วงการก่อสร้างระยะที่2แบ่งเป็น5สถานีต่อจากสถานีนครราชสีมาไปยังหนองคายนะครับ โดยมีกำหนดในการเริ่มก่อสร้างในช่วงปีพ.ศ. 2566 และคาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงปีพ.ศ. 2572 นะครับท่านผู้ชม ใช้เงินลงทุนกว่า 226,300 ล้านบาทนะครับ ระยะทางรวมทั้งหมด 356 กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชม เมื่อรถไฟความเร็วสูง สร้างเสร็จจะช่วยร่นระยะเวลาในการเดินทาง จากกรุงเทพไปนครราชสีมาจะใช้เวลาเพียง 1 ชั่วโมงกับอีก 30 นาที และใช้เวลา 3.1 ชั่วโมงจากกรุงเทพไปหนองคายนะครับท่านผู้ชม ก็คือถ้ามีการสร้างเสร็จนะครับ ก็คือจะลดระยะเวลาในการเดินทาง จากแต่ก่อนเราเดินทางจากกรุงเทพ 3-4 ชั่วโมงนะครับ รถไฟที่พื้นดินนะครับท่านผู้ชม สัญญาการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง การก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงในระยะที่ 1 กรุงเทพถึงนครราชสีมา มีการแบ่งช่วงการก่อสร้างออกเป็น 14 ช่วง หรือ 14 สัญญาเองนะครับท่านผู้ชม โดยจะเปิดให้ผู้รับเหมาแต่ละเจ้าประกวดราคากัน เพื่อหาผู้รับเหมาที่ให้ราคาต่ำที่สุด โดยแต่ละสัญญามีรายละเอียดดังนี้นะครับท่านผู้ชม คือผมเท้าความนะครับก่อนนะครับท่านผู้ชมก็คือข่าวสารที่เอามาให้ท่านผู้ชมรับฟังย้อนความกลับไปเมื่อปี พ.ศ. 2022 นะครับท่านผู้ชมให้เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ สัญญาที่ 1-1 งานก่อสร้างคันทางระดับดินช่วงกลางดงปางอโศก ระยะทาง 3.5 กิโลเมตร รับผิดชอบการก่อสร้างโดยกรมทางหลวง สัญญานี้มีการก่อสร้างโยธาแล้วเสร็จนะครับ ก็คือสร้างคันทางแล้วเสร็จนะครับท่านผู้ชมเหลืองานวางรางนะครับ สัญญาที่ 2-1 งานก่อสร้างคันทางระดับดินช่วงสีคิ้วถึงกุดจิก ระยะทาง 11 กิโลเมตร บริษัทที่ดำเนินการก่อสร้างหรือรับผิดชอบนะครับ ก็จะเป็น Civil Engineering เป็นผู้รับผิดชอบในการก่อสร้างนะครับท่านผู้ชม สัญญาที่ 3-1 งานก่อสร้างคันทางระดับดิน และโครงสร้างยกระดับช่วงแก่งคอยกลางดงและปางอโศกนะครับ ที่ผมพาไปเมื่อตอนเดือนที่แล้วครับ ที่วิ่งไปสุดที่แก่งคอยก็คือไม่ได้ไปต่อนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะไปต่อนะครับท่านผู้ชม ระยะทางทั้งหมด 30.21 กิโลเมตร รับผิดชอบการก่อสร้างโดยบริษัทอิตาเลียนไทยนะครับ ที่ร่วมทุนกับ CREC จากจีนนะครับท่านผู้ชม สัญญาที่ 3-1 งานก่อสร้างอุโมงค์ลอดภูเขาช่วงมวกเหล็กถึงลำตะคองนะครับ ระยะทาง 12.23 กิโลเมตร ก่อสร้างโดยบริษัทนวรัตน์พัฒนาการนะครับท่านผู้ชม สัญญาที่ 3-3 งานก่อสร้างโครงสร้างยกระดับช่วงบันไดม้าถึงลำตะคอง ระยะทาง 26.10 กิโลเมตร ก่อสร้างโดยบริษัทกรุงธนอินจิเนียริ่งนะครับท่านผู้ชม สัญญาที่ 3-4 งานก่อสร้างคันทางระดับดิน และโครงสร้างยกระดับช่วงลำตะคอง สีคิ้วและกุดจิกถึงโคกกวดนะครับท่านผู้ชมระยะทาง 37.45 กิโลเมตร ก่อสร้างโดยบริษัทอิตาเลียนไทยนะครับ สัญญาที่ 3-5 ก่อสร้างคันทางระดับดิน และโครงสร้างยกระดับช่วงโคกกรวดถึงนครราชสีมา ระยะทาง 13.69 กิโลเมตร รวมการก่อสร้างสถานีนครราชสีมา ที่ดูแลโดยกลุ่มบริษัท SPTK นะครับท่านผู้ชม ผมก็ไม่ทราบว่าย่อมาจากอะไรนะครับ เป็นตัวย่อภาษาอังกฤษนะครับ สัญญาที่ 4-1 งานก่อสร้างโครงสร้างยกระดับช่วงสถานีกลางบางซื่อถึงสถานีท่าอากาศยานอากาศดอนเมือง ระยะทาง 11.83 กิโลเมตร รวมงานปรับปรุงและเชื่อมต่อสถานีท่าอากาศยานดอนเมืองที่บริเวณนี้จะเป็นจุดร่วมของโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินที่ก่อสร้างโดยบริษัทอิตาเลียนไทยนะครับท่านผู้ชม สัญญาที่ 4-2 งานก่อสร้างโครงสร้างยกระดับ ช่วงดอนเมืองถึงนวนครระยะทาง 21.80 กิโลเมตร ก่อสร้างโดยบริษัทยูนิคเอนจิเนียริ่งนะครับ สัญญาที่ 4-3 งานก่อสร้างโครงสร้างยกระดับช่วงนวนคร บ้านโพระยะทาง 23 กิโลเมตร รับผิดชอบการก่อสร้างโดยนวรัตน์พัฒนาการที่ร่วมทุนกับ China State Construction Engineering นะครับท่านผู้ชมก็ร่วมลงทุน 2 บริษัทนะครับ สัญญาที่ 4-4 งานก่อสร้างศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อย ก่อสร้างโดยบริษัทอิตาเลียนไทยนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงดำเนินการก่อสร้างอยู่นะครับท่านผู้ชม สัญญาที่ 4-5 งานก่อสร้างคันทางระดับดิน และโครงสร้างยกระดับ ช่วงบ้านโพพระแก้วระยะทาง 13.30 กิโลเมตร รวมงานก่อสร้างสถานีอยุธยาที่รับผิดชอบการก่อสร้างโดยบริษัทอิตาเลียนไทย แต่โครงการยังอยู่ในขั้นตอนของการ ยื่นผลการกระทบทรัพย์สินทางวัฒนธรรมนะครับท่านผู้ชม HIA สัญญาที่ 4-6 งานก่อสร้างคันทางระดับดิน และโครงสร้างระดับช่วงพระแก้วสระบุรี ระยะทาง 31.6 กิโลเมตร ก่อสร้างโดยบริษัทยูนิคเอนจิเนียริ่งนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวว่างๆผมจะพาไปดูจุดนี้ครับ ไม่แน่ใจว่าดำเนินการก่อสร้างหรือยังครับ สัญญาที่ 4-7 งานก่อสร้างคันทางระดับดินและโครงสร้างยกระดับช่วงสระบุรีถึงแก่งคอย ระยะทาง 12.99 กิโลเมตร รวมงานก่อสร้างสถานีสระบุรี และปรับปรุงสถานีแก่งคอย ก่อสร้างโดยบริษัทเอนจิเนียริ่งนะครับ จุดนี้ก็จุดที่ผมพาท่านผู้ชมไปดูหน้างานจริงนะครับ อยู่ในช่วงก่อสร้างนะครับท่านผู้ชม สถานีแก่งคอยก็จะเป็นช่วงปรับปรุงสถานี จะไม่มีสถานีนะครับของรถไฟความเร็วสูงนะครับท่านผู้ชม โดยสัญญาทั้งหมดเป็นสัญญาที่ก่อสร้างในส่วนงานโยธา ทางวิ่งรถไฟและสถานี ไม่รวมการวางระบบรางและรถไฟที่จีนจะเป็นผู้มารับดำเนินการต่อนะครับท่านผู้ชม รถไฟที่จะนำมาใช้ในโครงการเป็นรถไฟที่นำมาจากประเทศจีนนะครับท่านผู้ชม โดยสามารถบรรจุผู้โดยสารได้ 594 ที่นั่ง แบ่งเป็นดังนี้ครับท่านผู้ชม ชั้นที่ 1 69 ที่นั่ง ชั้นมาตรฐาน 498 ที่นั่ง ความเร็วในไทยถูกลิมิตไว้ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม ราคาต่อขบวนอยู่ที่ 1,166 ล้านบาท ไทยสั่งซื้อไปแล้ว 6 ขบวนนะครับ เพื่อใช้ในโครงการรถไฟความเร็วสูงช่วงกรุงเทพถึงหนองคาย สถานีรถไฟความเร็วสูงระยะที่ 1 1 สถานีกลางบางซื่อ สถานีกลางบางซื่อจะเป็นสถานีแรกของโครงการรถไฟความเร็วสูง โดยตัวสถานีมีก่อสร้างแล้วเสร็จในส่วนของงานโยธา รอการวางระบบรางรถไฟความเร็วสูง พื้นที่สำหรับรถไฟความเร็วสูง จะอยู่ที่ชั้น 3 นะครับท่านผู้ชม ก็คือจะมี 3 ชั้นนะครับ ตามภาพประกอบนะครับท่านผู้ชม ในส่วนของงานก่อสร้างถัดไปคือการทำทางยกระดับเชื่อมไปยังสถานีดอนเมือง ซึ่งเป็นเส้นทางเดียวกับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบินนะครับ 2. สถานีดอนเมือง สถานีดอนเมืองเป็นสถานีที่เชื่อมกับสนามบิน โดยในปัจจุบันจะมีสถานีรถไฟสายสีแดงอยู่ก่อนแล้ว การก่อสร้างจึงเป็นการต่อเติมจากสถานีเดิมออกจากเป็นอีกหนึ่งสถานี ที่รอรับรถไฟความเร็วสูงนะครับ และ ARL ที่จะวิ่งมาเชื่อมกับสนามบินดอนเมืองนะครับ นอกจากนี้ยังเป็นสถานีที่เป็นศูนย์รวมของรถไฟชานเมือง รถไฟทางไกล รถไฟความเร็วสูง และรถไฟเชื่อมท่าอากาศยาน โดยมีการแบ่งการใช้งานเป็นดังนี้นะครับท่านผู้ชม ชั้นที่ 1 ชั้นจำหน่ายตั๋วแยก 3 จุดสำหรับแต่ละประเภทรถนะครับท่านผู้ชม ชั้นที่ 2 ชานชาลารถไฟทางไกล และชานชาลารถ ARL นะครับท่านผู้ชม ชั้นที่ 3 ชานชาลารถไฟชานเมือง และชานชาลารถไฟความเร็วสูงนะครับ ส่วนมากรถไฟความเร็วสูงจะอยู่ที่ชั้น 3 นะครับท่านผู้ชมก็จะมี มีลิฟต์มีบันไดเลื่อนให้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะเป็นบันไดเดินขึ้นด้วยครับ 3. สถานีอยุธยา สถานีอยุธยาเป็นสถานีที่สร้างทับสถานีรถไฟเดิม โดยเป็นการสร้างเพื่อรองรับรถไฟทุกระบบ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟทางคู่ รถไฟความเร็วสูง และรถไฟฟ้าสายสีแดงในอนาคต มีการแบ่งการใช้ประเภทของสถานีเป็นชั้นที่ 1 เป็นชานชาลารถไฟทางไกล และรถไฟชานเมืองสายสีแดง ชั้นที่ 2 เป็นส่วนจำหน่ายตั๋วโดยสารและโถงพักคอย ชั้นที่ 3 เป็นชานชาลารถไฟความเร็วสูง สายอีสานและสายเหนือนะครับท่านผู้ชม โดยในปัจจุบันตัวสถานียังมีการกำหนดรูปแบบสถานีที่ชัดเจน เพราะอยู่ระหว่างการดำเนินการศึกษาผลกระทบทางด้านทรัพย์สินทางวัฒนธรรมนะครับท่านผู้ชมหรือ HIA เนื่องจากตัวสถานีตั้งอยู่ใกล้กับแหล่งมรดกวัฒนธรรมที่สำคัญทำให้การก่อสร้างสถานีจะต้องไม่ทำลายเอกลักษณ์ของอยุธยาทำให้รูปแบบสถานีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับท่านผู้ชม ข่าวล่าสุดในปีพ.ศ. 2566 นะครับ ก็คือจะให้สร้างเส้นทางก่อนนะครับ ส่วนสถานีก็จะหยุดให้เรื่องดราม่าจบก่อนนะครับท่านผู้ชม 4 สถานีสระบุรี สถานีสระบุรีจะมีการย้ายสถานีให้ถัดออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของสถานีรถไฟเดิม ตั้งอยู่ใกล้กับศาลากลางจังหวัดสระบุรีและถนนทางหลวงหมายเลข 362 ด้านหลังของห้างโรบินสัน และใกล้กับอ่างเก็บน้ำคลองเพรียว ตัวสถานีจะรองรับรถไฟความเร็วสูงและรถไฟทางคู่ในอนาคต ลักษณะสถานีแบ่งเป็น 1. ชั้นที่ 1 ชานชาลารถไฟทางไกล วงเล็บอนาคตนะครับท่านผู้ชม ชั้นที่ 2 พื้นที่ขายตั๋วและเปลี่ยนถ่ายผู้โดยสาร ชั้นที่ 3 พื้นที่รอคอยรถไฟความเร็วสูง ชั้นที่ 4 ชานชาลารถไฟความเร็วสูงนะครับ ก็จะมี 4 ชั้นนะครับ สถานีสระบุรีก็สูงกว่า 3 สถานีที่ผ่านมานะครับ 5. สถานีปากช่อง สถานีปากช่องเป็นหนึ่งใน2สถานีที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมา ตำแหน่งจะอยู่ห่างจากสถานีรถไฟปากช่องเดิมขึ้นไปทางทิศเหนือ อยู่ติดกับถนนทางหลวงหมายเลข 2247 ใกล้กับถนนมิตรภาพ โดยจะเป็นสถานีรองรับรถไฟความเร็วสูงและรถไฟทางคู่นะครับท่านผู้ชม สถานีที่ 6 เป็นสถานีนครราชสีมานะครับ สถานีนครราชสีมาเป็นสถานีสุดท้ายของโครงการในระยะที่ 1 โดยทำเลจะอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟนครราชสีมาเดิม ภายในอาคารประกอบไปด้วย ชั้นที่ 1 ทางเข้าออกอาคารและพื้นที่พักคอย ชั้นที่ 2 พื้นที่ขายตั๋วและชานชาลารถไฟทางไกล ชั้นที่ 3 ชานชาลารถไฟความเร็วสูงนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารสาระสำคัญนะครับท่านผู้ชม ข่าวสารจากปี 2022 นะครับ เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอีกรอบหนึ่ง อยู่ในช่วงก่อสร้าง ก็เป็นข่าวสารที่เขาวางแผนไว้นะครับ ว่าจะเปิดใช้งานในปี 72 ในบางจุด หรือที่พูดกันในปัจจุบันก็คือ เร่งสร้างให้เสร็จและเปิดใช้งานในปี พ.ศ. 2572 นะครับ ก็คลิปนี้ถ้าท่านชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ถ้าท่านไม่ชอบก็ฝากติดตามกดไลค์เช่นกันครับผม ช่อง Kowitchanel ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ